กินได้ต่อไหม ไม่ละก็คือ ทักว่า why สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ มาทำ mini vlog ที่เมือง ชื่อเมืองอะไรคะ
Worms
Worms ค่ะทุกคน คือ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ but ทุกอย่างเปิดเพราะว่ามันเป็นวัน Verkaufssonntag ก็คือ มันเป็นวันอาทิตย์ที่วัน
ที่ร้านเขาเปิดกันเพราะว่าปกติที่เยอรมันทุกวันอาทิตย์ทุกอย่างจะปิด
ที่ร้านเขาจะเปิดกัน ใช่ ก็คือคนเยอะ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษ
คึกคักมาก
ใช่ นะคะ แล้วก็มีคนมาเล่น อันนี้ก็คือในส่วนของ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ Innenstadt ของ ของเมือง Worms นะคะทุกคน Innenstadt แปลว่า
ใน
City Center อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรในตัวเมืองเหรอ
นัวตัวในนัวนัวในตัวเมือง ใช่ วันนี้ขอแนะนำตัวละครของเรานะคะ น้องภูมิคนนี้คนเดิมค่ะ แล้วเราก็มีเพื่อนคนใหม่ พี่ถ่ายถ่ายไหมพี่ถ่ายไหม
เขิน
เขินกล้องเหรอ โอเค พี่ใหม่ของเราเขินกล้องนิดนึงนะคะ ทุกคนก็คือ ไม่อยากไม่อยากอยู่เลยไม่อยากอยู่เหรอ
เขิน
เขินกล้องโอเค พี่ใหม่ก็คือเพิ่งมาอยู่ที่นี่สี่เดือนใช่ไหมคะ โอเค ก็มาสำรวจเมืองนี้กันนะคะ ว่าเมืองนี้มีอะไรบ้างทุกคนบ๊ายบาย นั่นนะคะทุกคนจุดหมายของเราเขาเรียกว่าอะไรนะ
Speicherdom.
ไม่
Worms Dome.
Worms Dome นะคะ ทุกคนอยู่ตรงนู้นเรากำลังเดินไป ว้าว
Dom Sankt Peter.
มึงระวัง
โดมซัน
มึงระวัง
ซังพีเตอร์นะคะ ทุกคน ก็คือเดินใกล้มากจาก Hauptbahnhof ก็คือเดินมาห้ากี่นาทีนะ
ห้านาที
ห้านาทีใช่ นี่นะคะ เรากำลังเดินไปนะคะ ทุกคน พลอยหยุดขำนี่ทำ vlog อยู่ หยุดค่ะ พลอยหยุด ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปค่ะทุกคน คือแดดวันนี้แดดดีมาก เหมาะกับการมาถ่าย vlog มากทุกคนแบบ นั่นก็กำลังจะไปถึงแล้ว ก็แค่ข้าม
ข้ามมึง
ทางม้าลายนี่ค่ะรีวิวข้ามทางม้าลายรถหยุดไหม
มาลาย
ไม่หยุดมอเตอร์ไซค์ไม่หยุดไอ้งงมากเออ โอเค ไม่หยุดก็ได้ไม่เป็นไร เราก็เดินต่อนี่ค่ะถึง ถึงแล้วทุกคน ถึง but I don't know ทางเข้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ ต้องหาทางเข้าต่ออีกคือ
เดี๋ยวเข้าแบบไม่เดียว
สวยมากเลยอ่ะทุกคนดูดิจุ๊บ
พี่อยู่ไหน ริเบอร์
แล้วเราสวยมากเลยอะตายแล้วเอ้ยไม่ใช่ของตัวเองมาก เนี่ย เอ้ยต้องแบบ feel เดินอย่างงี้ป่ะพลอย
มึงเราต้องเดินเข้านี้ปะ
ถ่ายเดินอย่างเงี้ย ไม่รู้อะถ่ายเดินอย่างเงี้ย
ในแมปมันบอกทางขึ้นอยู่ฝั่ง
อ๋อเหรอ นี่นะคะ เราก็กำลังเดิน แล้วก็มองดู
ปีนเหอะเหมือนกำแพงวัดเลยอะ
เป็นแบบว่ากำแพงกำแพงสวยมาก
เออเอกำแพงวัด
เดี๋ยวนะ
ใช้วิชาที่มีมาเหรอ
นี่นะคะ พวกเราสามคน พี่ใหม่อยู่ในกล้องได้ใช่ไหม
ได้
โอเค โอเคเขินพี่เขาเขินกล้องนิดนึงนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดินต่อ
เห็นมือกูปะ
ฮะเห็นเห็นอยู่
เห็นมือกูไหม
ไม่เคยมาที
เอา
ไม่ไม่ไม่เคยมาเดิน
โอเคทุกคนตัดไปตอนที่เราไปถึงโรมกันดีกว่า บ๊ายบาย ทุกคนเราเจอแล้ว อุ้ยตาย อุ้ยตาย อุ้ย my god สวยมาก
Welcome to my home. ต้องต้องปล่อยผมไปปล่อยผมลงมา
นี่สวยมาก แบบ architecture อะไรเงี้ย
อันนี้จะบอกให้ดูไหมว่าใคร อันนี้นางชื่อนิโคลาส
ยะ
อันนี้นางชื่อนิโคลาสเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงเอง
อ่ะใช่นี่อะค่ะ Nikolaus Kapelle
ไป
ที่นี่ก็จะมี พวกเทียนให้จุดเพื่ออธิษฐานหรือว่ารำลึกถึงคนที่เสียไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เงินส่วนใหญ่ก็จะเอาไปเป็น ค่าสำหรับบำรุงโบสถ์อะไรเงี้ย ก็ไปจุดเทียนกันนะ อันนี้นะคะก็คือ หลุมศพของ Bishop เบิร์ชพูดไม่ออกแต่ว่าเขาเป็นคนที่สร้างโดม อันนี้มานะคะ ก็คือหลุมศพเคยอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ใช่ คือ รูปย่อส่วนของ Wormer Dome นะคะทุกคน ว้าว สวยมาก ใช่แล้วคือมันดีนะ คือตรงนี้มีแบบ
อีออก
ตรงนี้มีภาษานี้ด้วยอะภาษาเบลปะ สำหรับคน
ตาบอดเหรอ่ะ
ตาบอดใช่ ดีอะ อันนี้ก็คือเป็นเขียนนะคะ
ตรงเนี้ยคือแบบถอดไปถอดเสื้อไปปุ๊บ
ภูมิร้านนี้ชื่ออะไรนะ
ร้านครกทองครับ
ร้านที่เราจะไปกินนะครับ ได้มิชลิน สองครั้ง
เลยเหรอ
สองปีซ้อน
ไม่ทุกคนอันนี้อันนี้ fake news ทุกคน แต่ คือมันควรจะเป็นร้านที่ดีเพราะว่าน้องภูมิการันตีแล้วว่าร้านดีนะคะ ชื่อร้านครกทองนะคะคนไม่ใช่ครกทอง <laughs> โอเค
ร้านนี้นะ
เจอกัน แล้วก็จะมาดูว่าเราสั่งอะไรนะคะทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนเราเข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะ ก็คือ
ดูเลยดูเลย
พี่พนักงานแนะนำดีมาก
เดี๋ยวช่วยดูให้
ใช่ไหม
แนะนำดีมากคือพี่เขาบอกว่า
พี่พนักงานแนะนำดีมากใจดีมาก
เออเราอยากกินอะไรบอกพี่เขาได้ถ้าพี่เขามีวัตถุดิบเขาประยุกต์ประยุกต์ใช่ไหม
ใช่เขาจะประยุกต์ทำให้
ให้ให้ให้เราได้เลย
ใช่แล้วคือแบบมีหมูกรอบ มีเป็ด มีนู่นนี่นั่นมีทุกอย่างเลย คือแนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดมาที่เมืองนี้ก็คือ ร้านครกทองเราไว้ใจได้ค่ะทุกคน คุณพี่คะ
ข้าวขาหมูด้วยนะ
เฮ้ยมีข้าวขาหมูด้วยเหรอ โอเคค่ะ มีเยอะมาก คือถ้าเกิดใครคิดถึงอาหารไทยก็คือ
คือมันมันน้อยมากที่แบบร้านไทยจะมีทุกอย่าง
here come here
get feel ปะเขาจะบอกเอ้ยอันนี้หมดนะวันนี้ไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีทุกอย่างแล้วแนะนำดีด้วย แล้วก็มีชาไทยด้วยทุกคน เอาละค่ะ ไม่แหละก็คือ ก็ดูรอบนะคะมึง เขาเปิดด้วยคอหมูย่างนะคะทุกคนก็คือ หมูย่างคือแบบ มาก แล้วก็จิ้มแจ่วออกมานะคะจิ้มออกมา เราจะกินทั้งคำนะคะทุกคนไม่มีคำว่าแบบ สองคำ คือแบบ หมูนุ่ม texture ในการเคี้ยวหมูคือแบบ ฟินมากกัดเข้าไปมันแบบนุ่มแล้วมันมีมันเยิ้มๆออกมา แล้วกับน้ำจิ้มแจ่วที่แบบว่า หวานๆเค็มๆ เปรี้ยวๆนิดนึง
เป็นท่านผู้ชมนะครับ
perfect you know like อร่อยมากคือแบบ อร่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ
น้องขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นี่นะคะก็คือกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือทุกอย่างหมดเกลี้ยง
เกลี้ยง โอ้น่ารักขอบคุณนะคะ
คุณพี่พนักงานที่ใจดี
love love ค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ ร้านร้านอยู่ตรงไหนคะ เดินมาง่ายไหม
ค่ะเดินง่ายค่ะ
ร้านเดินง่ายเนาะ
ใจกลางเมืองของ Worms เลยนะคะตรงข้ามค่ะ
ร้านชื่ออะไรครับร้านชื่ออะไร
ครกทองค่ะ
โคกทอง
มาได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะน้องๆน่ารักจังเลยอ่ะ
มาได้นะ ค่ะ
พาไปเดินสายที่น้อง
ค่ะทุกคนเราก็กำลัง ขึ้นรถกลับบ้าน อยู่ ริมแม่น้ำนะคะ คือวันนี้สนุกมากคือ ได้ใช้เวลาที่เมือง Worms ประมาณ สองสามชั่วโมงก็คือได้ไปเที่ยวเป็นแบบ Worms แล้วก็ได้ไปกินอาหารแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ได้เดินในเมืองนิดนึงก็คือเป็นเมืองที่สวยมากนะแต่ว่า คิดว่าอาจจะไปเที่ยวอีกรอบนึงเพราะว่าเป็นเมืองที่ ที่น่ารักอะไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นเมืองเล็กๆที่โอเคแล้วก็ร้านอาหารอร่อยแล้วก็โดมสวยแล้วก็ จริงๆมีที่หนึ่งที่อยากไปก็คือเป็นสะพานที่ สถาปัตยกรรมสวยเหมือนกันแต่ว่าเสียดายไม่มีเวลาไปก็เอาไว้ติดตามวิดีโอหน้านะคะเอิ่มก็ขอปิด vlog ไว้แค่นี้กับวิวรถไฟที่ดี